Ya no me abraza el calor que sentí al salir de casa. Gotas calan el interior. El frío me atrapa, congela todas mis palabras. Busco tu mirada a mi alrededor. Y un techo tapa este nubarrón. Te siento tan lejos, quiero ser el sol. Me tumbo a tus piernas, caliento toda tu voz. Que ya no llora, contagiamos el valor. Y déjame cantarte, aunque no tenga voz.
Good morning เช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้แต้วนั่ง Uber มาที่นี่ Blue Boat House นะคะ มันก็เป็นแลนด์มาร์คอันหนึ่งเนาะที่คนมา Perth ก็จะมาถ่ายรูปกันนะคะ คือละแวกนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะ มีแค่น้ำแล้วก็เป็นเลนจักรยานเลนให้คนวิ่งนะคะ แล้วก็ตัว Blue Boat House ก็โผล่มาตรงกลางแบบนี้นะคะ มาดู Blue Boat House แบบใกล้ๆกัน วันนี้อากาศดีค่ะ เช้านี้มันก็ประมาณ ยี่สิบ องศาเนาะ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แดดแรงด้วย ก็ไม่มีอะไรนะคะ ถ้าด้านหลังของตรงนี้ก็คือเป็นที่เก็บเรือเท่านั้นเองนะคะ <laughs> จริงๆแบบว่ามันไม่ได้มีอะไรมากนะ แต่ว่าก็อ่ะโอเค ไหนๆมันเป็นแลนด์มาร์คเราก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะ เขาบอกว่าช่วงบางทีคนนักท่องเที่ยวเยอะนะ ต่อคิวกันถ่ายรูปเลยนะเนี่ย วันนี้ต้องมาเช้าตรู่เจ็ดโมงเช้าให้มีคนเลยค่ะ อากาศดี
No me abraza el calor que sentí al salir de casa. Gotas calan el interior. El frío me atrapa, congela todas mis palabras. Busco tu mirada a mi alrededor. Y un techo tapa este nubarrón. Te siento tan lejos, quiero ser el sol.
Tumbo a tus piernas, caliento toda tu voz. Que ya no llora, contagiamos el valor. Y déjame cantarte, aunque no tenga voz. Que quiero que recuerdes este primer sabor. Que bailes sobre el suelo, escarcha.
ชั่วโมงครึ่งนะคะ มาถึงแล้วที่ Rottnest Island ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของท่าเรือนะคะ มันก็มีหลาย ๆ ยี่ห้อเนาะ เดี๋ยวเราก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็ตอนเย็นก็ค่อยกลับนะ ประมาณสี่โมงเย็นก็ขึ้นเรือกลับ นี่คือคณะที่มาด้วยกันนะคะ ก็จะมาจากหลาย ๆ ประเทศเนาะ แต้วเป็นคนไทยคนเดียว ก็จะมีเพื่อนคาซัคสถานจากอังกฤษ แล้วก็จากออสเตรเลีย แล้วก็บังคลาเทศป่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทานอาหารกลางวันกันค่ะ นี่น้ำสีสวย ตรงนี้มีเรือมาจอดเยอะแยะเลยค่ะ นั่นเป็นพวกเรือ private อะนะคะของคนทั่วๆไป ส่วนตรงนี้ก็เป็นย่านร้านอาหาร เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกัน เราจองที่นั่งไว้เรียบร้อย นี่ก็เป็นหนึ่งในร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะคะ โห บรรยากาศดีงาม เดี๋ยวพวกเราก็จะไปทานร้านนี้กัน ลอนทารา <laughs> เดี๋ยวไปทานข้าวกันค่ะ เมนูที่นี่ก็จะประมาณนะคะราคาประมาณนี้นะคะ เราก็สั่งเป็นแบบสปริงโรลเนาะธรรมดาเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงเอาแต่บรรยากาศร้านดีเลยนะคะเนี่ยทะเลอยู่ตรงนู้น อาหารที่นี่มันจะแบบชิ้นกระจิ๋วกระจ้อยมากเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นสปริงโรลกุ้ง ก็ให้มาเท่านี้ค่ะ ยี่สิบเหรียญบรรยากาศดีมากเลยค่ะ คือถ้าอยู่กลางแดดมันก็จะร้อนเลยนะ แต่ว่ามันมีลมเย็นมา คือถ้าอยู่ในร่มก็จะสบายๆ เหมือนหน้าหนาวบ้านเราอะที่มันแบบมีแดด แต่ว่าอากาศก็จะเย็นนิดๆ เหมือนที่เนี้ยค่ะ Rottnest เนี่ยมันเป็นที่พักผ่อนของคนที่ Perth เนาะ ก็คือนั่งเรือมาไม่นาน บางคนเขาก็มาอยู่เป็นอาทิตย์เลยนะคะ เพราะว่าเกาะมันใหญ่ แต่บางคนก็มาเหมือนเต้าอย่างเงี้ย มาไปเช้าเย็นกลับก็ได้ คนเยอะมาก มันเป็น school break พอดีเนาะ เป็นช่วงปิดเทอมของเด็กๆ อาทิตย์สุดท้าย ก็เลยจะเห็นเด็กเต็มไปหมดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะนั่งรถบัสเพื่อจะไป hop on hop off นะ ดูในเกาะเนี่ยนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ ต้องมาซื้อ ticket ที่นี่นะคะ ราคา ยี่สิบห้า เหรียญออสเตรเลียนะคะ ต่อคน ต่อผู้ใหญ่หนึ่งคนนะนะคะ ได้ตั๋วรถเมล์เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันแล้วค่ะ
Ya no me abraza el calor que sentí al salir de casa. Gotas calan el interior. El frío me atrapa, congela todas mis palabras. Busco tu mirada a mi alrededor. Y un techo tapa este nubarrón. Te siento tan lejos, quiero ser el sol. Me tumbo a tus piernas, caliento toda tu voz. Que ya no llora, contagiamos el valor. Y déjame cantarte, aunque no tenga voz. Que quiero que recuerdes este primer sabor. Que bailes sobre el suelo, escarchado del sudor. Y que tu risa en
โอเค ตกลงนะคะ เต้าก็นั่งรถบัสหนึ่งชั่วโมง ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆอะโดยที่เต้าไม่ได้ลงเลยนะคะ ก็จะดูทัวร์รอบๆเกาะว่ามันมีอะไรบ้างเงี้ยนะคะเอ่อเราจะลงก็ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าจะลงก็รอรถบัสครั้งต่อไปก็อีก สามสิบ นาทีอะไรเงี้ยค่ะ พอดีดูแล้วก็เออไม่ได้นึกว่าอยากจะลงตรงไหนเนาะ เพราะว่า จุดประสงค์คืออยากมาหา quokka มากกว่า ที่ Rottnest นี่ก็เขาก็เหมือนเป็น community หนึ่งเลยเนาะ เป็นเหมือนเมืองหนึ่งเลยอะแต่ว่าอันนี้มีนะ มีโบสถ์ด้วยค่ะ คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะขี่จักรยานเที่ยวนะ ต้องเตือนเลยว่ามันแบบมันไกลมาก <laughs> นั่งรถยังเป็นชั่วโมงอะ่ะ ก็คือต้องฟิตอะนะ เขาก็บอกว่าเออมันยี่สิบกว่ากิโลอะไรอย่างเงี้ยเลยมั้งฮะ plus อะนะ คือค่อนข้างไกลอะค่ะ เพราะนั้นถ้าเกิดจะขี่จักรยานก็ต้อง make sure ว่าเราแบบฟิตพอเนาะที่จะขี่ไปรอบเกาะได้นะคะ ตอนนี้เราลงจากรถบัสใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเต้าก็จะมีเวลาว่างอีกสักชั่วโมงกว่าๆก่อนที่จะต้องขึ้นเรือกลับ Perth อะนะคะ ก็เดี๋ยวจะหา quokka แล้วก็ลองถ่ายรูปกับน้องดูนะคะ เดี๋ยวมันต้องสอดส่ายสายตานิดนึงนะ เพราะน้องเขาก็ไม่ได้แบบมีเยอะมากอะ อ่ะเจอแล้วตัวหนึ่ง พอดูแล้วจะเหมือนหนูแบบหนูตัวใหญ่ๆอะค่ะ <laughs> แอบน่ากลัว แต่จริงๆอะน้องน่ารักมาก คือน้องไม่กลัวคนเลยแม้แต่นิดเดียว <laughs> ก็คือว่าเราเข้าไปใกล้ๆได้นะคะ แต่ว่าห้ามจับห้ามให้อาหารคนเด็ดขาดนะคะ คือเราจะได้ไม่เอาโรคไปติดเขา เขาก็จะไม่ได้โรคมาติดเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เอ่อถ้าเกิดว่าเจอเนี่ย ก็คือสามารถถ่ายรูปได้ไปใกล้ๆได้นะคะ น้องไม่ดุแต่ว่าก็ไม่ควรจะไปจับนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลอง สำรวจตรงบริเวณนี้สักหน่อยนะว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่ามีเวลา รอบๆท่าเรือที่เราลงอะนะคะ ซึ่งก็คือจอดจอดอยู่ตรงโน้นนะคะ มันก็จะมีพวกร้านเล็กร้านน้อยเนี่ย ร้านขายของที่ระลึกก็จะมีเป็นระยะระยะนะคะ ราคาก็จะสูงหน่อยนะ เป็นธรรมดาสำหรับ ที่ท่องเที่ยวเนาะ ก็จะมีที่นั่งให้ตามจุดต่างๆนะคะ นี่นกนางนวลเต็มเลย ชายหาดที่เด็กๆมาเล่นได้นะ มันก็จะมีส่วนที่เขากั้นไว้เพราะเป็นส่วนที่ตื้นหน่อยนะคะ น้ำทะเลที่นี่สีมันสวยมากเลยค่ะ มันจะแบบมันหลายสีอะ อากาศก็ดีค่ะ วันนี้ตอนนี้ต้องไม่แน่ใจก็คงยี่สิบกว่าๆนะคะ มันไม่ร้อนเท่าไหร่ แดดมันแรงๆ แต่ว่า ไม่ได้ร้อนมาก เรือจอดแบบเยอะมากเลยอะ เรือส่วนตัวของคนทั่วไปอะไรอย่างนี้ โอเค วันนี้เดี๋ยวแต้วปิดคลิป Rottnest Island ที่นี่แล้วกันนะคะ ก็วันนี้ก็ได้พาดูนะว่าถ้ามาเกาะที่เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะเอ่อจากเพิร์ธก็มาไม่ไกลมากเนาะ นั่งเรือมาชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ต้องวางแผนแหละว่าถ้ามาก็ต้องมาทั้งวันนะคะ แล้วก็ก็จะได้อยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ